ไม่ขึ้นครับเฮ้ย อุ้ยสวนเลยผมวัดสวนเลย เฮ้ยกัดแล้ว วัดเลยอยู่ครับผมอยู่ครับผม อยู่ที่ครับ อยู่ โอ้โหอยู่ไหนไม่รู้ ก็ขอกราบสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่องเต่าเออเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาลองตีเท็กซัสนะครับผมด้วยปลายางไอ้ป้องนะครับจากค่ายพริ้มนะครับผมวันนี้ผมก็เอามา2สีนะครับแลมโบนะครับเผื่อตีผิวน้ำนะครับปกติผมก็ไม่เคยตกเท็กซัสอยู่แล้วครับผมปกติผมจะใช้เป็นพวกผิวน้ำซะมากกว่านะครับผมแต่วันนี้นะครับผมไปดูช่องหนึ่งนะครับโอ้มันกัดดีมากเลยครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาลองใช้ดูนะครับว่าผมจะตกได้หรือเปล่าจากคนที่ไม่เคยตกนะครับผมแล้วผมได้มัดสายนะครับนี่ต่อมาสักช่วงหนึ่งนะครับผมนี่ แล้วก็ใส่ลูกปัดนะครับผมเบ็ดที่ผมใช้ก็เป็น 1O นะครับผม นี่แล้วผมก็ใส่ข้อหมุนครับ อย่างนี้นะครับ เผื่อเปลี่ยนเป็นผิวน้ำนะครับผมก็ไม่เคยตกเหมือนกันนะครับผมยังไงผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็มาลองครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมน่าจะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับผมว่าตกเท็กซัสครั้งแรกของผมจะเป็นยังไงนะครับจะวุ่นวายแค่ไหนรอติดตามรับชมกันได้เลยครับผมไปลุยกันเลยครับผม นี่ผมก็เอาคันแอร์เกียร์แอคคอร์สนาโนนะครับกับรอกทาทูล่านะครับมาลองดูเลยครับผม ว่าจะกัดหรือเปล่า เขาบอกถึงน้ำใช่ไหมครับ ให้ถึงพื้น แล้วก็กอให้ตึงๆใช่ไหม กระดก กระดก ใจเย็นๆมากๆเลยครับ ลองดูครับ ปลาจะกัดไหม ผมก็ไม่รู้ว่าปลามันเวลากัดมันกัดยังไงนะครับ เดี๋ยวลองหาเปลี่ยนหมายดูครับผมไป ลองหาหมาย ดีๆนะไปนะครับ เรามาดูหมายแบบนี้กันบ้างครับ มีตัวไหมเนี่ย น้ำนี่แห้ง ไม่รู้ว่าโควิดไปยังครับ แต่เราก็ต้องลองฮะ กระดก ตึกตึก ว่ามีปลาช่อนบ้างหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยใช่วะเฮ้ยสายวิ่งท่านผู้ชม ส่งสายใช่ไหม สายวิ่งแล้วครับ หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ อยู่ไหมอยู่กับผม เท็กซัสเอาเรื่องเท็กซัสเอาเรื่อง นี่ดูไซส์ครับผม โอ้โหไซส์สวยเลยครับเฮ้ย ได้แล้วครับตัวแรกนะครับผม เต็มปากเลยครับ เดี๋ยวลองดูตัวต่อไปนะครับผมว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ กับงานเท็กซัสครั้งแรกเลยครับ ไปเดี๋ยวลองดูตัวต่อไปนะครับผม เราลองสีเขียวกันบ้างครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ได้ละ ลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่ ผมสับสนตรงที่ว่าไม่รู้ว่าปลากัดหรือโดนตอนี่แหละครับผม ยัง งงๆอยู่ ลองเคาะๆไปแล้วเคาะๆไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆมากๆเลยครับผมตกเท็กซัส ผมยังรู้สึก อึดอัด <laughs> ปกติผมใช้แต่ งานผิวน้ำนะครับ ยังไม่เคยตกเท็กซัสทีเลยฮะ เงียบเลยครับท่านผู้ชม มีตัวเดียวหรือไงเนี่ย ตัวเดียวละมั้ง เงียบเลยครับ ไปลองเปลี่ยนหมายดูครับผม ลองดูหมายอย่างนี้มั้งครับ น้ำขุ่นๆไม่รู้จะกินดีหรือเปล่า เฮ้ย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  มีอาการไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ ขายครับ ใช่เหรอวะนี่ โอ้โหมันตอดเฉยๆนะฮะ เอ้าหางขาดไปตั้งเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ หางขาดตั้งไปตอนไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวลองใหม่ เก็บก่อนครับ ขัดสองที งงเลย ลองใหม่ครับ ผมไม่รู้มันโดนต่อหรือโดน ปลานี่แหละครับ มา ลองไหม ว่า นี่ อย่างเงี้ยนะผมว่าน่าจะปลานะ เนี่ย ไม่ขึ้นครับเฮ้ย อุ้ยสวนเลยผมวัดสวนเลย เอาแล้ว มาแล้วครับตัวที่สองครับ กัดเท็กซัสนะครับผม นี่ ไอ้ป้องนะครับผม ไอ้ วนตุบเลยเดี๋ยวลองดูตัวต่อไปครับ เผื่อได้ตัวเพิ่มนะฮะ ไอ้ กี้ฉีกแล้ว มา ลองใหม่ครับท่านผู้ชม โหเรามันกัดถึงสายเลยฮะ สายเป็นรอยฟันเลย โอ้ พระเจ้าขึ้นยอดไปแล้ว นึกว่าจะไม่หลุด ลองใหม่ครับ โอ้ย เริ่มเงียบ เฮ้ยมีฟองขึ้นครับ แต่มันไม่ได้กัดเหยื่อผมมันนะ อุ้ยกัดครับผม เนี่ยผมไม่รู้ว่าโดนต่อมันโดนปลา แล้วสาว ขอเช็คกันครับ อยู่ครับผมอุ้ย มันหยุดครับผม อ๋ออยู่ โอ้โหอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้ท่านผู้ชม มันเลยครับ ครั้งแรกด้วยฮะ มันกัดดีครับผมมันต้องวัดไม่เป็นนะครับผม เดี๋ยวลองสีขาวมั้งครับ พลาดไปหลายตัวเลย ลองสีขาวมุกมั้งครับ น่าเสียดาย ถ้าเกิดเป็นๆหน่อยนะ ประเด็นนี่ผมไม่รู้ว่า ปลา มันกัดหรือโดนตอนี่ครับ ลองไหม ผมว่าสีนี้ไม่โดนใจครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น แลมโบนะครับ นี่ ผมจะลองเอาแลมโบมา เทสซัดดูครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม มา เลย อุ้ยกัดแล้ว วัดเลย มันต้องวัดเลยครับท่านผู้ชม นี่ไง แลมโบเท็กซัสกัดนะครับ โอ้โห ดูไซส์ครับ ไซส์สวยเลยครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวลองดูตัวไป <laughs> เดี๋ยวลองดูตัวต่อไปว่าจะมีตัวกัดอีกหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับ มันเริ่มมัน เดี๋ยวลองใหม่ครับ เต็มคำอย่างนี้ แน่มีไซส์เลย ลองใหม่ ใจเย็นจะโดด ดูใหม่ เราจะได้ตัวเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ เริ่มจับทางถูกแล้วครับ เฮ้ยกัดแล้วครับผม วัดส่วนเลย แหม เฮ้ย ลองดูใหม่ครับ มา ลองใหม่ หลุดหลายตัวเลยครับ ยังวัดไม่ค่อยถูกนะครับ ครั้งแรกเลยครับ ปกติผมจะตกแค่ผิวน้ำนะครับ อย่างใต้น้ำก็จะเป็นพวกกระดี่ไปเลยนะครับ ยังไม่เคยตกเท็กซัสสักทีนะฮะ ยังมันเครียดอ่ะ มันเครียดใต้น้ำเลยครับ แลมโบ เฮ้ยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นปลาหรือมันตอ น่าจะตอครับ ลองมุมนี้ใหม่ครับ เราลองเปลี่ยนเป็นหัวมุมนู้นมั้งครับแถบโน้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวลองหัวมุมนี้มั้งครับ จะมีตัวแน่ เฮ้ยกัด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  อือหือ อะไรตึกตึกโอ้ยฟองฟอง มีฟอง อยู่ครับผมอยู่ครับผม อยู่ที่ครับ อีกแล้วครับผมกัดแลมโบนะครับนั่นหลุดเลย อ้วนตุ๊บเลยครับผม โอ้ยไซส์สวยเลยครับ ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับผม ครั้งแรกเลยครับจากการตกเท็กซัสนะครับ ไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับผม วิ เหยื่อขาด ลองไหมครับ เวลามันขึ้นฟอง มันต้องหยุดใช่ไหมครับผมโอ้โห ผมก็ไม่รู้ผมก็กอใหญ่เลย ทีแรกผมกอใหญ่เลยนะครับมันถึงคายนะครับ ไป ลองใหม่ครับผม บางทีผมก็ไม่รู้ว่า มันโดนตอหรือมันโดนปลานี่นะครับ มีจิบอยู่ในป่าเนี่ย เริ่มไม่กัดแล้วครับท่านผู้ชม วันหลังค่อยมาใหม่นะครับผม ทำไมนี่แน่ วันนี้ก็ถือว่ากัดมันมากๆเลยครับกับการตกเท็กซัสครั้งแรกของผมนะครับผมโอ้โหก็ไม่คิดว่าจะได้ปลานะครับผมวันนี้ถือว่ากัดดีมากๆครับถ้าเกิดวัดเป็นๆนี่วันนี้ผมรวยแน่ๆเลยครับผมติดยังวัดไม่เป็นนะครับผมมันยังมีหลุดไปหลายตัวครับแล้วก็คายไปหลายตัวเลยครับผมก็น่าเสียดายอยู่นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาลองมาตกกันใหม่ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเต่าเอิญด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ